สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามังกรรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ตำแหน่งดาวพระราหู ซึ่งจะมีการยกย้ายออกจากภพเรือนสหัชชะของท่าน มาสู่ภพเรือนกดุมภะคือภพเรือนการเงินนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้ดาวพระราหูจะมีการยกย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 เวลาประมาณ 9:44 น.และจะอยู่ในภพเรือนนี้ไปประมาณ 18 เดือน หรือประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2569 ได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค โชคลาภในเรื่องการเงินต่างๆ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วและในทักษาจรปีเกิดปีนี้ค่ะ ดาวพระราหูตกตำแหน่งดี ท่านจะมีทิศทางนะคะ ตามการพยากรณ์ของทักษาในการที่จะสร้างรายได้ในการที่จะมีการเงินก้อนใหญ่เข้ามาในรอบระยะเวลานี้ค่ะ และดาวราหูก็เล็งมายังเรือนมรณะ ซึ่งมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้าย หรือเกี่ยวกับการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายต่างๆ หรือเกี่ยวกับการสูญเสียเงินทองได้ด้วยเช่นกัน และราหูจุดนี้เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา 18 เดือนที่ดาวราหูมาอยู่ในภพนี้ มีสิ่งที่ต้องพึงระวังในเรื่องการใช้จ่าย ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องการใช้เงินก้อนต่างๆ แต่เวลาท่านได้อะไรมาท่านก็จะได้มาแบบก้อนใหญ่ ได้โชคลาภเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันค่ะ ในปี 2568 เป็นอีก 1 ปีและเป็นอีก 1 เดือนที่มีปรากฏการณ์ของดาวตรีเทพ ดาวใหญ่ทั้ง 3 ดวงมีการยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อดวงเมืองดวงโลก ส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาราศี และสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเรื่องสิ่งต่างๆ จะเกิดความผันผวนเกิดขึ้น ในทิศทางการเงินใครที่มีการเงินเข้ามาจะเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำ จะเกิดรายได้ร่ำรวยราหูเวลายกย้ายเปรียบเสมือนนกอินทรีกำลังจะโผบินไปสู่กิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่ง ยกระดับไปสู่ฐานของความมั่นคง ไปสู่โชคลาภ แรงสั่นสะเทือนจากการกระพือปีก จะส่งทิ้งท้ายร่องรอยต่างๆ ใบไม้ร่วงหล่น กิ่งไม้หักพัง นั่นเปรียบเสมือนเรื่องของความเสียหายหรือการต้องตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ความเสียหายบางอย่างจึงมักจะเกิดขึ้นสำหรับเจ้าชะตา และจุดนี้พระราหูบ่งบอกให้เจ้าชะตารู้จักกอบโกย รู้จักใช้เล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของการหารายได้เข้ามาค่ะ ทิศทางดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวงนะคะสำหรับดาวราหูในวันที่ 5 พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีของท่าน ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศจะมีการยกย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ออกจากเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงตำแหน่งของการเริ่มใหม่ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตใหม่ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารต่างๆ 13 พฤษภาคมจะยกเข้าสู่ภพเรือนอริได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าปรเกษตรหรือประเกษตรและอุจจาวิราช เพราะนั้นดวงดาวต่างๆเหล่านี้บ่งบอกว่าเมื่อดาววินาศมาอยู่ในอริ สิ่งต่างๆที่เป็นความลับหมกเม็ด สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องไม่เปิดเผย มักจะกลับมาเป็นปัญหาได้ โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่น ปัญหาคดีความต่างๆและจุดนี้พฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะอริ บางครั้งมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารคำพูด บางครั้งท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ความรู้ต่างๆ การออกสู่สังคมของท่านเป็นสิ่งที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่ตัวท่านจะต้องมีการปรับตัว และพอวันที่ 2 ตุลาคมค่ะ ถึง 23 ธันวาคม พฤหัสจะยกเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิ รอบระยะเวลานั้นดาวพฤหัสเสวยตำแหน่งมหาอุด เพราะฉะนั้นเล็งมาที่ตัวท่าน สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องดีมักเกิดขึ้น มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ ก็เรียกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้บ่งบอกทิศทางว่ารอบระยะเวลานี้ ท่านอาจจะต้องปรับตัวในการเข้าสู่สังคม ท่านอาจจะต้องขยับตัวเองในเรื่องของการทำชีวิตตัวเองใหม่ ในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในด้านดี แต่ดวงดาวได้กำลังดีก็จะส่งผลส่งคุณในทิศทางที่เจ้าชะตาอาจจะต้องใช้การเรียนรู้ และช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนอริ แนะนำให้ท่านไปหาความรู้เพิ่มเติม ไปเล่าเรียน ไปศึกษา หรือไปหาคำตอบของสิ่งต่างๆที่ท่านยังไม่ชัดเจน ยังไม่เข้าใจ ให้ถ่องแท้เกิดขึ้นค่ะ ดวงดาวยังคงมีทิศทางให้คุณต่อดวงชะตาของท่าน และสำหรับดาวพระเสาร์ในวันที่ 19 พฤษภาคม จะมีการยกออกจากภพเรือนกดุมภะของท่านนะคะ เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นเรื่องของทิศทางการเงินก็จะมีความหวือหวามากขึ้นเมื่อดาวราหูเข้ามาแทนที่ และจุดนี้เมื่อดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวตนยกเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ตัวท่านจะมีการเดินทางมากขึ้น มีการ connection มีการเปลี่ยนสังคม มีการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคำพูดการเจรจามากขึ้น และจะส่งผลให้เจ้าชะตาได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งจะเกิดขึ้น เรียนรู้ถึงเรื่องการออกสู่สังคม หรือการเปลี่ยนแปลงระดับถิ่นที่อยู่ การเปลี่ยนแปลงระดับสังคมที่ท่านเข้าไป connection ด้วยลักษณะแบบนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างปากหนัก เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยแคร์คนอื่นนะคะ โดยลักษณะพื้นนิสัยของชาวลัคนามังกร ก็เรียกว่าจุดนี้ท่านอาจจะต้องมีการปรับตัว พระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำแน่นอนว่าในเรื่องของธาตุมีความขัดแย้งเพราะนั้นเปรียบดั่งการที่ท่านจะต้องปรับตัวเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองให้เกิดทิศทางของความสำเร็จและหากท่านปรับตัวเองได้จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ดาวพระเสาร์มากุมร่วมกับดาวราหูเป็นช่วงที่ให้ได้หายใจหายคอการ connection การสื่อสารการออกสู่สังคมของท่านจะนำมาซึ่งโชคลาภใหญ่เข้ามาจะนำมาซึ่งการเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นให้รู้ทิศทางดวงดาวในปี 2568 นี้ว่าทิศทางดวงชะตาของท่านใครปรับก่อนรวยก่อนและการเงินมีเกณฑ์พลิกผันเฟื่องฟูไปสู่เรื่องของการได้มีรายได้มีเงินทองเป็นกอบเป็นกำสามารถที่จะซื้อสิ่งของที่ท่านชอบพอซื้อหลักทรัพย์ซื้อสิ่งที่เป็นเรื่องของสิ่งที่ท่านชอบหรือเป็นทรัพย์ใหญ่เป็นบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้มาด้วยเช่นกันค่ะและทีนี้นะคะดาวพระราหูค่ะเรียกว่าเป็นดาวมัวเมาทายมัวเมาทายราหูเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังความมัวเมาในเรื่องการเงินเรียกว่าอะไรอาจจะมีเรื่องสิ่งต่างๆพร้อมเข้ามากับโชคลาภการเงินอาจจะนำพาท่านไปสู่เรื่องของการได้เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือบางคนจุดนี้อาจมีความประมาทเลินเล่อในเรื่องการใช้การเงินหรือใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยงเกิดขึ้นได้เพราะราหูเรียกว่าเป็นนักพนันก็ได้เป็นนักกล้าเสี่ยงก็ได้เป็นนักลงทุนก็ได้เพราะนั้นจุดนี้เมื่อดวงดาวมาให้คุณยามใดก็ตามที่ท่านมีทรัพย์สินเงินทองนะคะขอให้ท่านแบ่งเก็บเป็นส่วนเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์เอาไว้รู้จักการบริหารจัดการและจุดนี้จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะพบทิศทางของการเปลี่ยนแปลงระดับรายได้ของตัวท่านนั่นเองค่ะ และพระราหูจุดนี้หากใครผูกลัคนาแล้วนะคะในภพกดุมภะของท่านหรือราศีกุมของท่านไม่มีดาวตั้งรับก็ให้ท่านฟังตำแหน่งดาวลอยเพราะถือว่าจุดนี้ดาวราหูมาให้คุณในเรื่องโชคใหญ่โชคทางด้านการเงินมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์มีเกณฑ์นำเงินไปลงทุนมีเกณฑ์กับการได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามาแต่ต้องไม่ประกอบไปด้วยเรื่องของความประมาทนะคะเวลาเก็บได้ก็เก็บเงินไว้แล้วแบ่งออมเป็นสัดส่วนท่านจะบริหารจัดการและมีการเงินที่เฟื่องฟูขึ้นมาได้สำหรับความเป็นเกษตราธิบดีซึ่งหมายถึงความมั่นคงเสถียรเข้ามาอย่างแน่นอนและความเป็นปกิณกะโชคของดาวพระราหูนั่นหมายถึงโชคลาภ2ต่อ2ชั้นในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ และท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรเมื่อผูกลัคนาแล้วดาวอาทิตย์ตั้งรับในภพการเงินของท่านดาวอาทิตย์เป็นดาวมรณะ ได้ตำแหน่งปรเกษตรหรือประเกษตร เดิมทีแล้วเจ้าชะตาเกิดมาเป็นคนที่หาเงินได้ยากเป็นคนที่มักจะมีการสูญเสียรายได้จากเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ถิ่นฐาน บางคนอาจมีปัญหาสุขภาพเข้ามา มีเกณฑ์ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินตลอด และตำแหน่งปรเกษตรหรือประเกษตรหมายถึงการได้มาอย่างไม่สม่ำเสมอของเรื่องการเงิน มีเกณฑ์เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ก่อนที่จะสร้างทรัพย์สินต่างๆได้ มีเกณฑ์หาเงินยุ่งยากลำบากกว่าคนอื่นกว่าชาวลัคนาราศีอื่นนะคะ และทีนี้ดาวอาทิตย์ก็หมายถึงเรื่องของยศศักดิ์ชื่อเสียงด้วยเช่นกัน ทีนี้มาอยู่ในจุดการเงินก็เรียกว่าบางครั้งอาจจะเกิดเรื่องของความเสียหาย เรื่องของชื่อเสียงตำแหน่ง มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินใครที่ผูกลัคนาแล้วมีอาทิตย์ตั้งรับในจุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะมีการโดนดิสเครดิตหรือว่ามีเรื่องของการเสียชื่อเสียงได้เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองค่ะ และพอวันที่ 5 พฤษภาคม พระราหูยกมาเกษตราธิบดีปกิณกะโชค ราหูเจออาทิตย์เกิดคราดในเรือนการเงิน มีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเจ็บป่วยจากการมรณะ มีเกณฑ์ได้เงินแล้วต้องแบ่งสัดส่วนออกไปลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือมีเกณฑ์สูญเสียเงินจากการโยกย้ายผันแปรเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ แต่เพื่ออะไร เพื่อโชคลาภ เป็นการที่จะเสียบางส่วนไปแล้วก็ได้โชคใหญ่เข้ามา มีเรื่องของความเสถียรในเรื่องการเงิน บางคนยอมสูญเสียผลประโยชน์เดิมเพื่อได้การเงินก้อนใหญ่ยิ่งขึ้น บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการจะทิ้งงานเก่าไป ไปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับในราศีกุมของชาวมังกรค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระจันทร์ตั้งรับในจุดนี้ ดาวพระจันทร์เป็นดาวปัตตนิ เดิมทีแล้วเจ้าชะตาเกิดมา ปัตตนิกดุมภะนั่นหมายถึงมีคู่แล้วร่ำรวย มีคู่มีทรัพย์ มีคู่ที่จะช่วยเหลือในเรื่องการเงิน มีคู่ที่อาจจะทำให้เจ้าชะตาเกิดความเฟื่องฟู และต้องบอกก่อนว่าท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับมากกว่า 1 ดวง ให้บวกรวมความหมายไปในช่วง 18 เดือนนี้ที่มีดาวตั้งรับของท่านอยู่ในราศีกุมและกระทบกับดาวราหูซึ่งจะเกิดขึ้น แต่สำหรับเจ้าชะตาที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระจันทร์ในจุดนี้ ท่านจะเป็นคนที่รู้จักเรื่องของการลงทุนนะคะ และมักจะมีคู่ที่สามารถช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ และพบกระดุมพระหมายถึงการสะสมด้วย เพราะฉะนั้นปัตตนิกระดุมพระอาจจะหมายถึงการสะสมคู่หรือการมีคู่หลายคนนั่นเองค่ะ ดาวจันทร์หมายถึงจิตใจและอารมณ์ภาวะเรื่องของความไม่นิ่งของจิตใจของตัวท่าน ทีนี้พอราหูมากุมร่วมทายมัวเมาทายราหูมาเจอสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงเข้าไป พูดถึงตำแหน่งดวงดาวที่มาคู่กันเรียกว่าเกิดจันทรคราสราหูอมจันทร์ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้เกิดความหวั่นไหวในเรื่องของคู่ มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่มีทรัพย์มีเงินทองแต่อาจจะมีภาวะจิตใจที่ไม่นิ่งทั้งตัวท่านและคู่ครองคนรัก หรือบางคนค่ะอาจเป็นเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของรายได้พร้อมกับหนี้สินเข้ามา และใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระจันทร์ตั้งรับในจุดนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าท่านต้องพยายามประคองจิตใจ และอารมณ์ของตัวท่านเอง ราหูหมายถึงเลขกลความเฉลียวฉลาด หมายถึงเรื่องของสติปัญญา ที่เรียกว่าอาจจะนำด้านดีและด้านเสียมาก็ได้ เพราะว่าเมื่อท่านเป็นคนที่ฉลาดมาก ท่านมักจะมีภาวะอารมณ์ที่ฉุนเฉียวได้ง่าย กระทบกับสภาพจิตใจณขณะนี้ หรืออาจจะกระทบในเรื่องของคู่ครอง มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนคู่ได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่มีเกณฑ์ที่จะมีคู่มีหลักทรัพย์มีหลักฐาน ตามความหมายปกิณกะโชคนะคะ มีคนเข้ามาเคาะประตูบ้าน แล้วก็อาจจะเข้ามาเสนอตัว แล้วก็เลือกท่านเป็นคู่เลยลักษณะแบบนี้แบบปุบปับตามกำลังของดาวพระราหูนั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารตั้งรับในจุดนี้ อังคารอุจจาภิมุข อังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลม อังคารพันธุกดุมภะ มีบ้านหลายหลัง มีทรัพย์สินเยอะ มีเงินทองเยอะ มีหลักปักฐานนะคะ มีทั้งเงิน มีทั้งทอง มีคนที่ช่วย support ครอบครัวสนับสนุนดี และตัวท่านมีความขยันได้ดีในเรื่องของการหารายได้ค่ะและพอราหูยกเข้ามาก็ต้องเรียกว่าได้เป็นคู่อสีติธาตุ ดาวคู่ธาตุลมมาอยู่ในราศีธาตุลมถือเป็นธาตุชั้นหนึ่งให้คุณต่อดวงชะตา ทั้งความมั่นคง ทั้งเรื่องของโชคลาภซึ่งจะได้มาบ่อยๆ ได้มาหลายๆครั้ง เรียกว่าความขยันของท่านได้รับทิศทางของการส่งเสริม บางคนจุดนี้จับพลัดจับผลูค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ มีการเงินเข้ามาเนื่องจากอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยสิ่งที่ได้มาภายหลัง หรือการลงทุนอะไรไปแล้วได้มาแบบ double 2ชั้น 2 ต่อ ได้โชคทวีคูณเข้ามาลักษณะแบบนี้ถือว่าท่านใดที่ผูกลัคนาแล้ว มีดาวอังคารตั้งรับในจุดนี้มาเจอพระราหู เกิดเป็นผลเกิดเป็นคุณอนันต์ให้กับตัวท่านค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับในภพการเงิน ดาวพุธจุลจักร ดาวพุธเทวีโชค ดาวพุธเกี่ยวข้องกับคำพูดคำจาเอกสารสัญญาการสื่อสารทักษะชาวปัญญาของท่าน เฉลียวฉลาดในเรื่องการหารายได้ รู้จักคิด รู้จักพูด รู้จักคุย และดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นอริกดุมภะในทิศทางนี้หมายถึงปัญหาหรือการกู้ยืมต่างๆ หรือเครดิตต่างๆ ก่อเกิดเรื่องของโชคแสดงว่าดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เวลาสร้างสินทรัพย์ก็ต้องเป็นหนี้ก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่กว่าจะได้อะไรมาก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาแต่ได้มาอย่างแน่นอน ได้มาด้วยความเฉลียวฉลาดของตัวท่านเองและดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย เพราะนั้นความสำเร็จเกิดในเรื่องทิศทางการเงิน หารายได้เก่งมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือ แต่ตัวท่านอาจจะต้อง action ในเรื่องของการ connection ในเรื่องของการพูด การ present ตัวเองนั่นเองค่ะ และพอราหูยกเข้ามา พุธราหูเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู เกษตราธิบดีปกิณกะโชค ในความเป็นอริของดาวพระพุธจุดนี้อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดคำพูดข้อตกลง หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าของตัวท่าน อะไรที่เกี่ยวกับการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยการเงิน จึงมักเกิดขึ้นเสมอ และใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับจุดนี้ อาจจะต้องระมัดระวังคนที่ผิดคำพูดกับท่านนะคะ หรือว่าระมัดระวังคนที่อาจจะบิดพลิ้วในเรื่องของสัญญาพันธสัญญาต่างๆ เกี่ยวข้องกับการเงิน เกี่ยวข้องกับรายได้ของตัวท่านนั่นเองค่ะ และใครผูกลัคนาแล้วมีดาวพฤหัสตั้งรับในจุดนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวฝ่ายคุณธรรม เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายความถูกต้อง พระมาอยู่ในบ้านโจร อยู่ในบ้านราหู เดิมทีแล้วเจ้าชะตานะคะเป็นคนที่มักจะมีเรื่องของการ connection การสื่อสารวงสังคม พูดจาเก่งหารายได้เก่งนะคะ แต่ก็มีเหตุของความเสียหายเรื่องการเงินอยู่บ่อยๆ เพราะดาวพฤหัสจุดนี้ก็เป็นดาววินาศด้วย มีเหตุปุบปับใช้จ่ายเงิน หรือเวลาได้รับการเงินมาก็มักได้รับแบบใต้โต๊ะ หรือว่าเป็นเงินแปลกๆ เงินลับๆ เงินที่ไม่เปิดเผยลักษณะแบบนี้ อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่าน และพอราหูยกมาเกษตราธิบดีปกิณกะโชค เกิดเป็นดาวคู่โลกธรรม คู่โลกคู่ธรรมนะคะ ก็เรียกว่าจุดนี้ยังไงราหูก็มาให้คุณ ในเรื่องการเงิน การจับจ่ายใช้สอย ในเรื่องทิศทางของโชคทางด้านการเงินซึ่งจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเจอกับดาวพฤหัสเข้าไป อาจมีเหตุปุบปับทั้งได้รับการเงินก้อนใหญ่ และมีเหตุปุบปับกับดาวที่ตั้งรับเดิมเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายเดิมเกิดขึ้น มีค่าใช้จ่ายในการออกสู่สังคมมากขึ้น connection มากขึ้นลักษณะแบบนี้ด้วย เช่นกันค่ะสำหรับชาวมังกรที่ผูกลัคนาแล้ว มีพฤหัสตั้งรับในเรือนการเงินของท่าน และสำหรับใครผูกลัคนาแล้วมีดาวศุกร์ตั้งรับในภพการเงิน ดาวศุกร์เปรียบเสมือนเงินทองความรักความสุขนะคะ และจุดนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะกดุมภะ เดิมทีแล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่มีโชคทางด้านการลงทุน รู้จักการสรรหาสิ่งใหม่ๆ รายได้ช่องทางใหม่ๆเข้ามา หรือมักจะมีการลงทุนหลายๆช่องทางเข้ามา และดาวศุกร์ไม่เพียงเท่านั้นเป็นดาวการงานของท่านด้วย การงานกระดุมพระแสดงว่ามีการสะสมในเรื่องการงาน มีงานเข้ามาให้เลือกสรร เป็นคนที่มักจะไม่ค่อยว่างงาน เป็นคนที่พูดจาเจรจานะคะ สามารถนำคำพูดของท่านมาเป็นการเงินได้ ถ้าให้เหมาะนะคะ จุดนี้เจ้าชะตามักจะเป็นนักลงทุน เป็นเทรดเดอร์ หรือว่าเป็นนายหน้าหลักทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้ก็ถือว่าดีค่ะ บางคนทำเกี่ยวข้องกับสินเชื่อก็ถือว่าดีในจุดนี้ค่ะ และพอพระราหูยกเข้ามา เกษตราธิบดีปกิณกะโชค เรียกว่าเกิดในเรื่องการเงินก้อนใหญ่โชค2ต่อ2ชั้น ได้พบเจอการลงทุนแบบใหม่ๆ ที่เรียกว่ามีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำหรือได้พบเจอเรื่องของการทำงานนะคะ ช่องทางรายได้การทำงานที่แปลกใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ แต่ดาวราหูกับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่มัวเมาคู่ลุ่มหลง อย่าหลงไปกับโภคทรัพย์ อย่าหลงไปกับอะไรที่ได้มาที่เป็นกลโกง เพราะอย่าลืมว่าจุดนี้ราหูเล็งมายังเรือนมรณะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้มาเยอะแล้วก็สูญเสียในภายหลังได้ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อทายเรื่องของความมัวเมากับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเมื่อดาวคู่นี้กุมร่วมกันค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเสาร์ตั้งรับในจุดนี้ ดาวเสาร์เป็นดาวตัวตนของท่าน เป็นดาวโทษทุกข์ และเสาร์ในภพการเงินเรียกว่าพินทุบาท หาเงินเหนื่อย หาเงินยาก หาเงินด้วยความสามารถของตัวเองอาจจะต้องทั้งบูทั้งบุญเข้ามาค่ะ ดาวพระเสาร์เมื่อมาอยู่จุดนี้คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านเก่งในเรื่องของหลักการบริหาร และดาวพระเสาร์จะส่งผลให้คุณต่อท่านที่มีอายุ 45 ปีไปแล้ว เพราะว่าเป็นดาวที่ใช้ระยะเวลา ก็เรียกว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งเก๋า ยิ่งอายุเยอะยิ่งสั่งสมประสบการณ์ ยิ่งทำให้เกิดความแข็งแรงในเรื่องการเงินมากขึ้น และจุดนี้ค่ะ ใครที่ผูกลัคนามีดาวพระเสาร์ตั้งรับเรียกว่าเสาเกษตรเรือนสองหาเงินบริหารจัดการหรือการทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานการหารายได้ ท่านเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยวางอะไรให้ใครทำ เรียกว่าต้องลุยเองทำเอง เป็นลักษณะของการต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่จุดนี้ส่งเสริมความมั่นคงให้กับตัวท่าน ทีนี้พอพระราหูยกมาเกษตราธิบดีปกิณกะโชค ดาวเกษตร2ดวงอยู่เรือนเดียวกันนะคะ เกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่สำหรับดาวพระเสาร์และดาวพระราหูแสดงว่าจับพลัดจับผลูได้จับงานใหญ่การเงินก้อนใหญ่นะคะ ได้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตมีโชคลาภเข้ามาแบบ2ต่อ2ชั้น และตัวท่านเป็นคนที่แสวงหาในเรื่องของความมั่นคง รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เข้าไปอยู่ในสังคมที่มีอิทธิพลอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองต่างๆ หรือเป็นเรื่องของ consult การอยู่เบื้องหลังการเข้าไปบริหารจัดการบริษัทต่างๆ การได้รับเชิญไปเป็นที่ปรึกษาต่างๆ มีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองค่ะ และจุดนี้ต้องบอกว่าโชคลาภ2ชั้น2ต่อสำหรับตัวท่านเลยล่ะค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วราหูตั้งรับในจุดนี้ เดิมทีแล้วตั้งแต่กำเนิดมาราหูเกษตราธิบดีปกิณกะโชค โชค2ชั้น2ต่อเรื่องการเงิน ได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินมาเยอะได้โชคลาภนะคะ ได้แบบเหมือนการสร้างโบสถ์สร้างวิหารมา แต่จุดนี้เมื่อเป็นราหูค้นทรัพย์ตลอดดวงชะตาของท่าน ท่านมักจะเจอเรื่องของความผันผวนการเงินได้ด้วยเช่นกัน เพราะราหูเล็งมายังเรือนมรณะ ความประมาทเลินเล่อ การใช้จ่ายเงินไม่ระมัดระวัง การไม่ดูแลสุขภาพ อาจเป็นทิศทางทำให้สูญเสียในเรื่องของการเงิน สูญเสียในเรื่องรายได้ แต่เวลาท่านได้อะไรมา ท่านจะได้แบบชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองค่ะ และเมื่อราหูมาตกกระทบนะคะ เจอกับราหูเดิม เรียกว่าอยู่จุดเดิม เพราะฉะนั้นจุดนี้ดับเบิลโชคลาภ2ชั้น2ต่อเข้าไป สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน และท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิต ไปสู่ทิศทางที่จะยกระดับฐานชีวิตของท่านให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดผูกลัคนาแล้วมีพระเกศตั้งรับในภพการเงิน ดาวพระเกศนะคะเรียกว่าทายอายุยืนทายเกศทายคุณสมบัติด้านดีทายเรื่องของจิตใจใฝ่คุณธรรมให้ทายพระเกศพระเกศอยู่เรือนกระดุมพระเดิมทีท่านเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงมีทัศนคติด้านดีมีการเงินเข้ามาเยอะแต่พระเกศก็กระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายและการรับเงินนะคะทำให้มีเรื่องของการหมุนเงินอยู่ตลอดเป็นคนที่มีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามามีช่องทางหลายๆช่องทางในเรื่องของการงานเข้ามาพระเกศคุ้มครองตัวท่านนะคะและเรียกว่าพอราหูยกเข้ามาคู่นี้เกิดเป็นราหูยงยศโชคใหญ่โชค2ต่อ2ชั้นโชคในเรื่องของสุขภาพโชคในเรื่องของการเงินโชคในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดลบันดาลให้ท่านพบเจอเรื่องเหลือเชื่อในเรื่องของการเงินหรือมีทิศทางการเงินแบบแปลกใหม่เข้ามานั่นเองค่ะถือว่าเป็นโชคดีสำหรับใครที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเกศตั้งรับและพระราหูจรเข้ามาเจอนะคะก็ถือว่าเป็นโชคใหญ่เป็นการเงินก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำให้กับตัวท่านได้เลยค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในจุดนี้มฤตยูเป็นดวงดาวที่ไม่มีเรื่องราวนะคะและก็ค่อนข้างมีความผันผวนทายอาเพศทายมฤตยูอาเพศคือความเปลี่ยนแปลงความรุนแรงต่างๆเดิมทีแล้วเจ้าชะตาเกิดมามีเกณฑ์สูญเสียการเงินก้อนใหญ่ได้หรือบางคนเป็นนักลงทุนมีเกณฑ์พลิกผันดวงชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนในชั่วข้ามวันลักษณะแบบนี้ค่ะทิศทางดวงชะตาของท่านในเรื่องการเงินถามว่านิ่งไหมเมื่อมฤตยูอยู่จุดนี้ค่ะดวงดาวต่างๆที่มาโคจรกระทบจึงมักจะส่งไปในทิศทางเวลาได้อะไรมาได้ก้อนใหญ่ได้ชิ้นใหญ่ได้แบบตั้งตัวไม่ทันเปลี่ยนแปลงจากจนเป็นร่ำรวยและเฉกเช่นเดียวกันค่ะจากร่ำรวยเป็นยาจกได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจุดนี้มฤตยูเป็นดวงดาวที่ทำลายล้างเป็นดาวที่เปลี่ยนแปลงทำให้เกิดทิศทางตรงกันข้ามก็ต้องระมัดระวังสำหรับใครที่ผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในจุดนี้ต้องใช้ชีวิตดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเท่านั้นค่ะ และเมื่อราหูมาตกกระทบราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ความหมายของบาปเคราะห์เวลาให้คุณเยอะให้คุณก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่เข้ามาและเวลาที่ให้โทษก็ให้โทษแบบเสียเยอะด้วยเช่นกันอาจจะสูญเสียในเรื่องของความผิดพลาดการตัดสินใจผิดเรื่องของสุขภาพการเดินทางการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วทำให้ท่านทั้งได้รับหรือสูญเสียการเงินในทิศทางที่จะเป็นชุดใหญ่เข้ามาเป็นล็อตใหญ่เข้ามาสำหรับตัวท่านแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะดาวราหูก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคเตรียมตัวตั้งรับกับความร่ำรวยเตรียมตัวตั้งรับกับทิศทางการเงินที่ท่านไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนในรอบ 18 เดือนหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ไปจนถึง 22 พฤศจิกายน ปี 2569 เปลี่ยนแปลงทิศทางการเงินไปด้านดี และเชื่อว่าท่านต้องใช้สติประคองสตินะคะในเรื่องการบริหารจัดการการเงินได้ หากท่านได้ฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะราหูจุดนี้เป็นราหูค้นทรัพย์เข้ามาจ่ายออกเข้ามาจ่ายออกเข้าล็อตใหญ่จ่ายล็อตใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าท่านใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเชื่อว่าจุดนี้จะพลิกผันดวงชะตา มีเงินเป็นกอบเป็นกำฟื้นฟูรายได้ ฟื้นฟูปรับปรุงโครงสร้างหนี้เปลี่ยนแปลงหนี้สินของท่านให้เป็นทรัพย์สินขึ้นมานะคะ และหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่อ เพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่าง สนใจที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือนค่ะ ท่านสามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้เพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้น ดิฉันปะลิงก์สมัครสมาชิกไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนในการวางแผนชีวิตก่อนใคร ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย เพื่อหลักสูตรการเป็นนักพยากรณ์ หรือเพื่อไว้พยากรณ์ดูดวงชะตาของท่าน เช็คได้แบบละเอียด เช็คได้ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปโดนใครหลอกเข้านะคะ ทุกอย่างคือองค์ความรู้ ทุกอย่างมีสัดส่วนของดวงดาวประกอบกันขึ้น ท่านจะได้เข้าใจว่าพื้นฐานดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร และจะแก้ไขอย่างไรในทิศทางที่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และฝาก Subscribe ไว้ด้วยค่ะ หากไม่อยากพลาด ดิฉันจะจัดทำในตำแหน่งดาวพระเสาร์ย้าย แล้วเจอดาวกระทบ และตำแหน่งดาวพฤหัสย้าย เจอดาวกระทบ ตามรับฟังกันนะคะ และท่านจะได้บริหารจัดการในทิศทางดวงดาวในดวงชะตาของท่านได้แบบถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ